ป้าจ่อยสิมาได้อยู่บ่นี่เนาะ
โอ้ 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 ตกแท้บาด อะไรเนี่ย อยากฆ่าได้สัก ไปอ้วนชนตูดเลย ตอนมันจบใจมากเลยนะ ไป เบิ่งกัน เบิ่งใกล้ๆ กัน เป็นอะไรบาด อึ๊บ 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 มันตกร่อง มันตกร่อง
ค่ะเลย
เนี่ย น้องมันยากอันนี้เนาะ โอ้ย หันโต๊ะอีกแล้ว
ตกเด้แท้ปะ
มันเร่งแล้ว
รถเขาคือแฮงกว่านี้อีก
เรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะ เบิ่งแม่อ้วนมานี่ แม่อ้วนมาอะไรวะ แม่อ้วนมาไง
ว้าว
มาไง ถ่ายก่อนกุ้งๆ อาหารมาตั้งไกลลูก สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบพ้อกับป้าจ่อยอีกแล้วเนาะ ป้าจ่อยก็กำลังสิไปนาพ่อแม่พี่น้องเลย แม่อ้วนอยู่กำลังสิพาลูกๆ ไปไสวะ สบายดีน้องสถิต เลย โอ้ แม่อ้วนกะ
สบายดี
สิพาลูกไปไส
ลูกบ่ไป
ลูกก็ไปนะ ลูกก็ไปแต่ลูกบาดนี้ เอ้ย เฮาก็สิไปนาพี่น้องเลยเนาะ ป้าจ่อยก็ได้ น้องสถิตสิเมือเฮือนในบ่หำ ไปนำป้าบ่ เบิ่งบีกรถแม่อ้วนก่อน แม่อ้วนชนตูดได้นี่ เอ้า โดย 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 ป้าไปนาก็แล้วลูกเด้อ เด้อ เอาหันหน้ามา สบายดีก่อน โดยน้องทอน โดย โดย ไปนาก่อนพี่น้องเลยเนาะ บาดนี้กะ ไปพี่น้องเอ้ย ตอนไปป้าจ่อยอาจจะบ่ได้ขับรถเด้อ อันขับรถเด้อพี่น้องเอ้ย มือบ่ว่างเนาะ โอเค พี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกัน ตอนไปฮอดนาเนาะ มาฮอดเถียงแล้วพี่น้องเอ้ย เปื้อนเปื้อนทาง โอ้ คนป่วยกะ แม่นบ่คนป่วยนี่ ไปดิ
โดย สวัสดี
อ๋อ นอนแช่ข้างไม้บ่
แช่ข้างไม้
ยังบ่ไข้บ่ เบิ่งหามือหาเบิ่ง
มันอยากยุบลงแล้วเลย บอกเศร้านะมัน
ไข่ออกตุ่มบ่
แม่ มันคันนะ
คันดิ คันแบบคือเอื้อยเป็นเมื่อกี้ได้ ไข่คัน ถ้าว่าเฮาบ่มีข้างไม้ใช่แล้วมันบอก นี่เนาะ เป็นแดงๆ เหมือน ตามตนตามโต
เพราะมันยังบ่ได้ขึ้นลงไปโตกัน
เต็มหมด กินแม่ต้มเปียกนะ ของกระดูกมันบ่ได้เอามาต้มกระดูกใส่สองอัน เปลือกยังแม่นี่ไหม
เปลือกเปลือกทัน
เปลือกเชือกเปลือกทัน เออ
เชือกปัดท่าน อย่ายุบอย่ายัง
ต้มใส่อ่ะ ลูกนักว่าอีละลูกนั่งบ่ได้บ่ ยังเวียนหัวอยู่บ่
ได้
อันนี้สิวบ่นี่บ่เกี่ยวกับตุ่มบ่นานี่
ตุ้มพร้อมนี่ได้
เฮาว่าตุ้มเฮาว่าเฮา เขาตอนได้เป็น
มึงแน่น้ำมือมันน่ะ มึงแน่น้ำขามือมันน่ะนาง
คันคันในนี่นะ เบิ่งหามือนะ
มันจะเอา
เสียนะโอ้จนหนาปึน แบบนี้เขาเป็นตอนยุงเทพกะ ไข่นะลดแล้วบ่
รุดอยู่ห่างเมื่อย
ไข่นี่สิลดแต่บาตุ่มออกชาเฮาเป็นในกี้นะ
เอาให้จองเนาะค่ะจองเนาะ
ต้มให้คนป่วยคนนั้นก็สิกินแล้วบาด
คนป่วยก็กินทำเบิดจองน้อยๆน้อย
แต่ว่ามีแห้งแน่จะมาเฮาไข่ว่าบ่นะ
ๆเพื่อนลาบมันหั่น
นี่มาแต่ใช้ชานี่ เงิน สบายดีนะแม่
ไปที่เคยมีเนี่ยติ
ฮึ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 อย่างเดียว
ยาดอกเฮ้ย
อุ้ย ไปเฮ็ดงานได้สักมื้อนั่นล่ะ
มื้อหนึ่งก็ขึ้น
มือหนึ่ง ไข่บะนี่พี่น้องเนาะ ไข่ครับไปจอยไปล้างขี้ตมก่อนเหม็นนะ หนดตกขี้ตมเราพึกแต่พื้อบ่อนกกขามพอแอค่ะ เจ้ากระถอกแช่อย่างอื่นกูอีแม่ใส่หม้อน้อยหม้อยังนะกระตักเอา
เนาะ ไปถอกหมอน้อยก่อนอันล่างหมอน้อยก่อนนะ
ล้างหม้อน้อยก่อน
ต้มหอยได้เช้านี่กินเบิดแล้วเบิดปลาได้ยังแต่หอยเดือนนี่เนาะ
หอยยังนะ
หอยหอมได้ต้มสองเทื่อเบิดเลย
ว้าวกูจงมันให้แน่
บ่ได้จงเลย มือใหม่ก็จะจง พ่อบ่มาก็ต้มรสหวานนี่เช้านี่
มันจะแย่แล้ว พอไปจอยจูไผ่จูไผ่อยากกินยังพอ
ไข่ว่าสิทอดไข่
ทอดไข่ ไข่ไปจอยซึมหายกี้คุณจ๊ะ
ที่คุณนะ เดี๋ยวกินมื้อมื้อซองไป
ยอมกินดิ <laughs> ผูกพี่น้องข้าวกับเขียวงามคือเก่าไม่ได้ออกมา ฮะกินรส โอ้เตือนมันมีเพิ่นบ่เฮ้ยลูกยังกระตากันปะนี่สบายดีก่อนสบายดีก่อนฉันอยากกินนะ
สบายดีสบายลามจังคนนะ ก็ถึงสบายดีเป็นดอกนางเลย
หมักไข่ขอนสะเมืองตอนนั้นแหละจนแต่หึง สุกไปเลย
ก็ถึงสบายดีเป็นทางเด้
แต่อีหล่าบ่ต้องกินเด้อหมักไหม้เด้อ ไข่ของตุ้มบ่ต้องกินหมักไหม้
ให้หมูบ่นาง
สบู่แก้คันเออใส่หมู
อยากได้กิน
อันนี้ป้าจ่อยชิมมันก่อน ของคนป่วยกับคนนั่นก็สิกินน้ำได้มัน
แซ่บอยู่แล้วเป็นยัง
แต่ว่าอันตอนหมูมันน่ะตอนใหญ่ช่างปั้นนี่เฮาเลยบ่ได้เอามา มันบ่ดมกระปุก
ต้องเอาที่นางเอาบ่นางตักบ่ละ
เอาให้เพิ่นกินแล้ว มีแห้งในต้มมันนี่แล้วเก่า
พ่อให้มันหลายเลยซ้ำนั้นแหละก่อนจะถึงเอามาอีก
จะแบบคิวไปจักติเอื้อยทอดหมูมันยังบ่คิว
กินที่นี่ก็ยัง
นั่นเขากินชื่อเอาละเอา
ได้
ว่าสิกินแล้วมันให้กิน
หลายโพดบ่ หลายโพดบ่
มันให้
ตั้งออกบ่เพิ่มท่านได้กิน
กินเด้อ กินว่าไอ้เงินจะเงือกอ่ะ
กินบ่
กินอ่ะ
ตบมาให้คนป่วยคนนั้นก็อยากก่อน
คนบ่ป่วย
กินแล้วละ กินบ่เบิดหรอก แบ่งให้สาธิตอันถ้วยหนึงว่าเฮาบ่อยากพุ่นว่ะ เจอกินแต่ตอนมัน
หามา
แซ่บอยู่ได้พี่น้องแนะนำใส่ๆติ่งๆมาสิกะ
แซ่บได้เฮ้ยเนาะต้มเปียกเลยเนาะ อ้าวสวย
ไปได้ละ
แซ่บบ่
ปากคนไข้นี่บ่อยากไปเสพปานใดแล้ว ต้องถามอีแม่พี่
ว่าแซ่บเท่าไหร่ติ
ต้มผักกะโรนี่พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยซื้อมาเมี่ยนอันต้มตำ เดี๋ยววันนี้เห็นน้องชายไปแวะว่า น้องสาวไข้ยังบ่เซาก็เลย เห็นไหมแม่
แซ่บ
แซ่บ จะสบายดีแล้วบ่แม่
บ่ ยังสบาย
ยังอยู่
มากินเด้อ กินต้มกระเปียกเด้อ
ต้มผักกะโรนี่
ต้มกระเปียกเออ
ตอนป้าจ่อยต้มนะบ่ได้ถ่ายให้มึงพี่น้องเนาะ แต่มันก็แซ่บอยู่นะ เนาะแม่เนาะ
เฮ้ย ได้พอก่อน
ถ้วยเพิ่นก็ล้างก็ยังดำคือเก่า
เบิดสไลด์เลย เบิดสไลด์เลย นี่ของกัวเจ้า นี่ไปตลาด
ไอ้คำบ่กินเพราะไอ้คำเนาะ
ไอ้คำปลามันนี่นะ เฮ้ย อ่ะ กิน กิน
จุดไฟบ่ติดอยู่
จุดไฟบ่ติดแท้
จู้ยากแท้ หมูมีอันอ่อยไผ่ติ
บ่มีอันอ่อย
แซ่บช่วยติแม่
แซ่บเลย
บางคนไข่กินคือสิบ่อยาก
อยากนะ กระปุ่นยังขอกินดี
โอ้ย มันเป็นอะไร มันขม ยังขมปากอยู่บ่
ขมอยู่นั่นน่ะ ได้แม่เพิ่นว่าสิต้มจัก
ต้มนะ ได้อยู่ในกินเลย แม่มากินสองสามอึกโลด
ฮะ
โอ้ย ไปกินกล้วยไปสองหน่วย หน่วยหนึ่งยังขมอยู่โลด บ่ให้ลูกกินเลย ยาหรอก
มันคืออีหยังไหม
มันขม
มันคือฮากหยัง
กกใต้ดินนั่นเด้นะ
กกใต้ดิน
ฮากไม้ดีไข่
ฮากไม้ดีไข่
มันหาบ่กินนะ มันขม ขม ว่ารุ่นน้อยๆยังกินแต่นางว่ะ
บัดเพิ่นกิน
อยู่เฮือนกะเราไข่แล้วก็ยังกินกันยังเท่า
มันขมเป็นยาวอะ
ขมก็ขมบ่ดีนะ กินกล้วยจะเบิดหมากยังขมอยู่
บ่
ขมแห้งอันนี้ได้กลัวฮอดเครือเขาห่อได้
มีแต่ผู้ป่วยแท้ว่ะ ไอ้บุญกะยักเฉียวยักเฉียวอยู่
<laughs> ไอ้บุญกะสิ
โทรถามเพิ่น ไข้แน่บ่ ไข้อยู่เพิ่นว่า ฉันบ่ได้ยกหยังเพิ่นว่า
กินยากินหืดมันแน่มันดี
ไปหาตาบุญโฮมมื้อนั้นเนาะ เบิดล้าน 5 แสนซะ ยังเหลือ 3,000 กีบหนึ่ง
เด้
ของแท้ตัวนี้หามืดเนาะบ่เห็น โกบอยู่
แล้วห่อข้าวต้มก็ไม่ได้ห่อซ้ำมา
บ่ได้ห่อ
เบิดกล้วยเบิดกล้วย
มื้ออื่นไม่ได้ห่อจังสิไปโม่ แล้วไปแพร่อยู่
กล้วยสามชีวีมันนะขายบ่มีกล้วยเขากล้วยกูให้แต่ละมัน กูให้ทำดีของเขา
ช่วงทิศอยู่ไปทิศไปขอกล้วยน้ำไปตู้มันกินได้ปะ
เด้อจ้ะ
เนี่ยหนาวก็เนื้อ
บ่อยู่ เพิ่นบ่มา
บักเอา มา
น้ำหนากับคันบ่ล่ะ หน้าแดงๆคัน
คัน
มันออกมันชิ้นอ่อนก็เอาอยู่
โอ้ยเบ้าเฮาเป็นปีนั้นยังคิดเต็ก เป็นทั่วบ่ได้มุมได้มีหม่องปอด แต่ว่าอย่าเกามันเนาะ
เดี๋ยวเก่ามันเนิ่นนางเว่าอยู่มันคันแห้งไปอาบน้ำไม่เว่า
อย่าให้มันแตะ จุ่มจุ่มจุ่มน้ำท่านะ เอ้ากินเอ็มนะเอาถ้วยมาให้กันบัดนี้ โอ้ถึงเงอะ
เนี่ยนั่นแหละจังเนาะ ไผติดกันกว่าจังเฮ็ดก็ได้ แดงกันกว่า
แล้วสิเฮ็ดขัวไข่เถอะ
หมอแม่นี่แหละเนาะ
พี่น้าน้ำพี่น้ำก็ทางพี่น้าเฮ้ย ทางน้อยพี่น้อง
แซ่บบ่แม่ผลไม้มาแต่ไทยมื้อนั้น
แซ่บ หวาน
ติดใจบ่
แซ่บอยู่
ยังอยู่ในน้ำเพื่อนเฮานะ
หวานเกินพวก
หวานพอมึงบ่อยากกินปานใดมันหวานเกิน
หวานแห้งใช่ไหม
มาว่าประโคกมันนะ
เคยกินแน่
มาอีหยังว่า ผาลำผาลำอีหยังไงแหละ
พวกผาลำบอกเอ้ยสาก็ว่าอยู่
ไม่เอา
เออกินได้เติบเฮ้ย
ได้เติบอยู่
จุ่มจุ่มน้ำอย่าล่างล่างเอาจักตักน้ำน้ำนั่นนะล่าง บ้านเฮาใครทบานมีหักไหม้ลาย
กินได้น้ำนะกินได้ลูก
น้ำกินน้ำอาบเหมือนกันบ่
กินด้วย
โอ้ย ไปเฮ็ดเบียกได้มือเดียวไข่ดีอยู่ไก่ค่ะ อยู่ไก่พอแห้ง
มาหน้ากับบ่ฮอดนะ
มาหน้ากับบ่ฮอดเท่า
ฮะ
บางอ้ายไปเอาทักประตูเฮ็ดสั่น
โอ้มันเมื่อยแบบเมื่อยแบบ หูสิรับแม่นบ่
หูสิรับตาเว้นหุ่งนะ
ซาเอื้อยเป็นนะ หูรับแล้วก็ตาบ่เห็นหุ่งแล้วก็ย่างไปต่อบ่ได้แล้วบัด
เพิ่นไปไกลเติมแน่ไปชื่อห้านไอ้ขวัญเช้านี่ชื่อบัตรเติมเงิน ลงมามาห้องพ่อบ่ฮอดที่เมื่อยจิ
คือบ่ให้อ้ายเติมให้
อ้ายเติมให้อยู่ก็ยังบ่เติม
ฮะ
เบิดไปทางเนาะ
<laughs>
ตาสิเบิด
อันนี้หมากไข่พี่น้องเอ้ยมันชุกเบิดแหละ แซ่บได้
แซ่บหวาน
แต่มันชุกคักชุกแน่นะ บ่ได้ไปหาเฮ็ดบ่แม่ อีพ่อบ่ได้ไปบ่
ไปกับ
เบิดแล้วในทุรินนะแม่
ยังแต่จงไม่เห็นแนวยังได้มันสวนพุ่นแล้ว
ยังกลนบ่เบิด
ยังกลนบ่ได้เบิด
หอยยังอันตุดโชดนั่นนะ
หอยเรือ
เอาไหม
เอาไว้สิเอามาเก็บใหม่มาให้ลืมเนาะ
หอยเรือ
ลืมคักอะดีหรอ
หอยหอมต้มอยู่บ้านแล้วหอยหอมนะ
ว่าสิเอาอันนั่นมาให้ มากล้วยใส่หอยวะ
อืม
โอ้พี่น้องไอ้เขาก็เคี้ยวจะอุ้มอยู่พุ
เดี๋ยวตายหญ้าลายใช่ไหมเนาะ
หญ้าลายครับบ่ได้ลงไปลกติ
ไม่ลงดก ฟองลงดกหน่อยเดียว
หน่อไม้ช่วงชิมี่แฮะเนาะแม่เนาะ มีคนหาอยู่
บ่มีดอกนางเลยไม่คล้องหาอยู่
มีฟองหา
นี่เนาะอีกคำเนาะ
นี่แต่บ่ได้ไม่คล้องหาเอ้ยสวยก็หา
ก็หา
สวยหาขาย
ลายนะครับ
เผาขายบ่
เผาขาย
ปัญหาแล้วมันนี่
มันชุกอยู่บ่แม่เส้นนะคะว่ามันชุกอยู่ว่า
ลูกอยู่
แต่มันเป็นน้ำหนึบแน่นๆนะ เส้นอันนี้
มันก็เป็นอ่อนๆวัดที่ละ
แซ่บอยู่บ่ จะเมื่อจบมีตู้อยู่บ่
ข้าวเช้านี้ก็บ่ได้เมื่อเลย
เฮาถามเช้าเย็นมาเป็นยังไงว่าไข้แน่เพิ่นว่า มื้อเพิ่นเอาเฮ็ดไปให้เฮานะ เพิ่นว่าเพิ่นไปนะยานะถึกอีดีเพิ่นว่ากินยายังบ่ทันน่ะเบิดเซาแหละเพิ่นว่า
หืม
เช้าเย็นนะ
เช้าแล้ว
เซาแล้ว ว่ายาแล้วถึกอีดีเพิ่นว่าให้ไปกวดคืนบ่ไปแล้วเซาแล้วเพิ่นว่า
นั่งเป็ดอยู่ <laughs> นั่นแหละบุญแล้ว
เพิ่นเอาเฮ็ดไปให้เฮา เฮ็ดเอางามได้เราเอาไปให้
งามอยู่มาแกงกัน
อันเราเอาแคมห้วยนะแคมห้วยใหญ่นะ
เอาบอกสิ
ดนตรียาวลูกลาดดิ
งามตายเดี๋ยว
ผมมันพายละชักยาคนสิมาฮอดเฮือนแม่ไปโยหัน ว่าสิซื้อมันมาเติมเงินให้เพิ่นหมดพอดีโทรหาเลยล่ะ
ไผ
มาเอาเฮ็ดตั้งไปอยู่นี่ สิไปหาป้าจ้อยนี่
โอเค
อย่าเกามันล่ะอย่าเกามัน
เออมันเบิกเว้ย
ตะกี้เฮาไปอันว่าตอนเฮาเป็นอยู่กรุงเทพนะเพิ่นสิมียาให้ทาได้ ให้กะยาตุ่มมันเพิ่นให้กินให้ ตุ่มมันน่ะมันสิเซาเป็นผิวเฮาปกติแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันคันคือเก่าเนาะ ประมาณ 3-4 มื้อแหละมันก็ ลบไปเป็นผิวเฮาปกติ มันสีแดงแบบขึ้นหมดเลย ทั่วหน้าทั่วตาทั่วกระตนกระโต มันห้องว่าตุ่มมียังไหมไข่ของตุ่มยัง
ตุ่มหมักแดง
ตุ่มหมักแดงบ่แม่นสัตว์อีชุกอีใสอะเนาะ
ตุ่มหมักใส่กับมันชุกเป็นโลดน่ะนะ
อันนี้
ตุ่มหมักแดง
ไข่ของตุ่มหมักแดงมันสิออก แต่ว่าถึกน้ำมันก็ยุบอยู่บ่แม่นบ่แม่น
มันมึงบ่อาบบ่อยู่แม่ว่า
อาบเรื่อยๆเอา
กินเรื่อยเอา
จังนั้น มื้อนั้นเพิ่นเมื่อยมื้อนั้นอยู่เฮือนเฮานั่นกะจักกูเฮ็ดได้เอื้อยกะวะ ไปหาอีแม่หาอีแม่วะ
มันคืนเดียว
ว่าสิพาไปซักยากะรถถีบกะขี่บ่ได้บัดนี้ขี้ตมเลยนะพันนะ พอดีพอเมื่อ โทรบอกเอ้ยช่วยได้กลางคืนนะว่าบ่ฟ้าวบอกแล้วก็ย่าว่าตอนเช้าก่อน ย่านเราเมื่อยว่ะ แต่ว่าคือยังชะม้อยอยู่ตัวว่ะ
เช้ากับพ่อไปตลาดนัดอยู่
หักบ่เมือแว่ติ
หากว่าได้เว หากไปซื้อยาอุดยุง กับยา
ตะแซ่บบ่
แซ่บครับ ไข่
หมักไข่ เอาอีกบ่
พอ
ฮะ พูดว่าแล้ว
แซ่บแล้วไข่เหรอ
กินอีกไหม เปียกกับเพิ่นอยากได้อีกจักว่าไหม เพิ่นอิ่มแล้วบ่
บ่
จักว่ามีผู้อยากที่สิซื้อมาต้มละลายอยู่ดอก
ยังอยากอีกบ่ เบิ่งแน่หมดนะ
ไล่ออกก่อนหมดนะ
กินหมากแตงบ่
หมดแล้วบ่ได้กินเด้อ ก็จะเงอะบ่จักหยัง ก็จะเงอะบ่จักหยังกิน
ปัดออกแน่หมดนะเงิน ให้สิญาติตัวกินนะ อุ้ย อยากเพิ่น
อยากให้
อยากกินแน่ แต่ว่าเอื้อยน่ะบ่ได้ไข้แม่นบ่
มาครับ ได้ครับ
บ่ได้ไข้
มีคนไข้ละลายบ่นำหั่น
มีสองสามคน
คนไข้ถ้ากินน้ำร่วมกันนี่ก็ติดได้
แล้วมันจังบ่ให้กินนั่น ข้าวปุ้นกินนี่ก็กินรส กินรส อยู่บัดจะไร
อย่าไปกินร่วมกันได้ น้ำในนะ
กินได้
จอกไผจอกมันเนาะ
เอาแล้วหมอนี่เอา
โอเค พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ มื้อนี้ก็มาเจาะเบิ่งน้องสาว กี่ว่าเพิ่นเซาแล้วพี่น้องเอ้ย มาได้สองมื้อแล้วมั้ง สองมื้อสามมื้อแล้วเนาะ ไข้แหละพี่น้องเอ้ย พี่อ้ายเพิ่นไปรับมาแล้วโลด มานอนอยู่เฮือนป้าจ่อย ตื่นมาแล้ว มื้อนี้พ่อป้าจ่อยมารับเอามาอยู่นะ แล้วป้าจ่อยว่าเพิ่นไข้แล้ว ถ้าโทรถามว่าไข้แน่วะ แล้วว่ามื้อเช้านี้อ้ายเพิ่นเมือว่าอยากไข่ออกตุ่มเพิ่นว่า ก็เลยออกมาเมืองพี่น้อง
แม่ไป
จ่อยก็เลยต้มข้าวเปียกมาให้เนาะ ต้มข้าวผักกะโรนีนะพี่น้อง เห็นบ่าไปกินพอมีแฮงอหยังสินะ เฮาบ่กินข้าวกินน้ำ มันเฮ็ดให้เมื่อย จำเฮาบ่กินข้าวเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง ป้าจ่อยขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปป้าจ่อยไปแล้ว กลับมาสบายดี
สบายดีนั่นล่ะ สบายดี
โดย <laughs> ไปแล้วพี่น้องเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นามื้อนี้